สวัสดีครับผมพี่โสครับจาก BanSuanTonnam ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นีนะคะ จาก BanSuanTonnam ค่ะ
เรามีหน่วยต้นน้ำนะฮะต้นน้ำประแสเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราจากตรงนี้ไปก็ประมาณสองกิโลมันเป็นต้นน้ำที่มีน้ำไหลผ่านมาในแปลงของเราด้วยพอมันเป็นต้นน้ำเนี่ยถ้าเรายังใช้เคมีอยู่นั่นหมายถึงเรากำลังส่งเคมีเนี่ยเอาไปให้คนปลายน้ำซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราไม่เอาดีกว่าการที่เราเปลี่ยนมาเป็นอินทรีย์เราโชคดีแล้วเราไม่ไปทำลายคนปลายน้ำนะครับเรามีอุดมการณ์ที่จะพัฒนาพื้นที่เกษตรของไทยเนี่ยให้เป็นพื้นที่อินทรีย์ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความรู้เกี่ยวกับอินทรีย์อย่างเงี้ยเกี่ยวกับมาตรฐานเนี่ยเราก็จะเข้าไปเรียนรู้เราก็จะเข้าไป อบรมนะครับเพื่อเติมเติมความรู้เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องมาตรฐานอยู่อยู่เนืองๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเติมอยู่ตลอดตอนที่ไปอบรมเนี่ยเราได้เรื่องของชุดความรู้เรื่องของการทำมังคุดนะครับซึ่งชุดความรู้แบบนี้มันไม่มีมันไม่มีตำรามาให้เราชัดๆแต่อันนี้มันทำให้เราเห็นว่าถ้าวันนี้ ไอ ซี ที สอนเราแบบนี้เนี่ยเราก็น่าที่จะทำคู่มือตัวอื่นขึ้นมาได้ด้วยที่สวนเนี่ยก็จะมีทุเรียนมังคุดเงาะลองกองแล้วก็สมุนไพรอีกหลายหลายตัวเลยครับ
ทั้งหมดนี่นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากในสวนทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหลักต่างๆนะคะ คือผลิตภัณฑ์เราจะทำเรื่อยๆ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าณวันนั้นมีผลผลิตอะไร มีวัตถุดิบอะไรนะคะ
ผักพวกนี้ครับเราก็ปลูกแล้วก็ระบบน้ำก็จะจัดการนะครับหาเครื่องมือมาดูแลแทนเราเราก็เลยเติมเรื่องของสมาร์ทฟาร์มมามันจะสั่งน้ำลดน้ำให้เรานะครับเช้ากับเย็นสมาร์ทฟาร์มเนี่ยใช้ไฟหมดเลยเจอปัญหาค่าไฟมันแพงมากนะครับเราก็มองดูว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องหาทางออกนะครับเราก็ติดโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งก็ลดรายจ่ายให้เราได้เดือนละ หกเจ็ดพัน บาทที่เขาบอกว่าเกษตรอินทรีย์มันไม่มีจริงหรอกเกษตรอินทรีย์ทำไม่ได้ทำยากถ้ามาเทียบกับผมนะผมบอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันทำได้ง่ายแล้วก็ประหยัดฝ่า เคมีอีกถ้าคุณเข้าใจถ้าคุณทำมันเป็นนะครับ